สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันใน EP เที่ยวบ้านคนดูนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำตามคำขอน้องคนนี้นะคะ ก็คือไปร้านคัพเค้กนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรนะคะ ก็น้องไม่ได้บอกชื่อไว้นะคะ เดี๋ยวมารีวิวกันเลยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวมารีวิวกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ ที่อยู่ตรงบ้านของผู้ชายนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะตกแต่งเป็นหัวใจนะคะ จะเห็นได้ว่าร้านนะคะ จะออกแนวสีชมพูนะคะ ทุกคน น่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะนั่งด้วยนะคะ แล้วก็มีจุดคิดเงินนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวตรงนี้ก่อนนะ มาค่ะ เดี๋ยวมารีวิวกันเลยนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นช่องของน้องเขาด้วยนะคะ เป็นช่อง YouTube นะคะ นี่เลิฟลี่นะคะ แล้วก็มาดูกันได้นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะคะ กับเที่ยวบ้านคนดูสามารถแจก ID สิ่งก่อสร้างให้เราได้มารีวิวได้นะคะทุกคน ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ